นัท
อ้าว พี่หลีกลับมาได้ไงเนี่ย ไหนบอกไม่กลับมาไม่ใช่เหรอ
พี่ก็จะมาเซอร์ไพรส์แกกับแม่ไง แล้วแม่ล่ะ
อ๋อ วันนี้วันเกิดแม่ ผมเลยออกไปซื้อของอร่อยๆมากินกับแม่ไง ฝน แม่ ผมกลับมาแล้ว ฝน
โอ้นัท
แม่
แกจะรีบไปไหนอ่ะ รอพี่ด้วยดิ นัท รอด้วย
เอาแบบว่ากินผลไม้เร็วอะ
ฝน แม่ ผมกลับมาแล้ว ที่รัก พี่หลีกลับมาแล้วนะ
เชี่ย จะรีบกลับมาทำไมเนี่ย แม่ รีบลุกขึ้นมานั่งบนโต๊ะเร็ว เร็วๆ รีบลุกขึ้นมา เอาข้าววางไว้ตรงเนี้ยแหละ ไปเร็วๆ เดี๋ยวพี่หลีมาเห็น
ลูกเบาหน่อย
เร็วๆสิแม่
เดี๋ยวขาแม่เจ็บ
นั่งลงนั่งลง แล้วจำไว้นะ จะพูดอะไรไปเรื่อยนะ เข้าใจไหม พูดอะไรไปเรื่อยอะ คืนนี้นอนนอกบ้านเลยนะ เอานั่งมือทำไม กินข้าวสิ เร็ว เดี๋ยวพี่หลีมาเห็นหรอก เร็วๆ กินสิ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
ที่รัก พี่หลีกลับมาแล้วนะ
แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ
อ้าว พี่ลีกลับมาแล้วเหรอคะ เนี่ยหนูกำลังฉีกไก่ให้แม่อยู่พอดีเลย มือเลอะไปหมดเลยพี่ มามามา มานั่งกันก่อนค่ะ กินข้าวกันเร็ว
พี่หลีนั่งนี่ก่อนสิ หวา ไปนั่งกับแม่เร็ว
ลี ลูกกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่สบายดีนะครับ
โอ้ยพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ แม่อยู่กับเราอ่ะ กินดีอยู่ดีทุกวันอยู่แล้ว แล้วพี่มาได้ยังไงคะเนี่ย ไหนพี่บอกว่าไม่มีเวลาไม่ใช่เหรอคะ
ฝน วันนี้เป็นวันเกิดแม่นะ พี่ไม่กลับมาได้ไงล่ะ ทุกวันนี้พี่ต้องขอบใจฝนกับนัทมากเลยนะ ที่ช่วยดูแลแม่เป็นอย่างดี
ดูแลแม่อะมันหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้ว ก็เราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะ มามามา กินกับข้าวแล้วพี่เนี่ย อาหารจะเย็นหมดแล้ว
จ้ะ แม่ แม่ร้องไห้ทำไมครับ
อ๋อ ก็แม่คิดถึงพี่ไงล่ะ พี่เล่นซะเอากลับมาไม่ยอมบอกแม่สักคำ แม่ก็เลยร้องไห้
ใช่ใช่ใช่ ถึงพี่จะยุ่งแค่ไหนอ่ะ พี่ก็ต้องกลับมาเยี่ยมแม่บ่อยๆบ้างนะ แม่ แม่ต้องเข้าใจพี่หลีเขาหน่อยนะคะ พี่หลีเขายุ่งๆ ไม่ค่อยมีเวลากลับบ้านหรอก เพราะเขาต้องทำงานหนัก แม่ต้องเข้าใจหน่อยนะคะแม่ อ่ะ แม่กินไก่สิคะ
กลับมาก็ดีแล้วลูก รีบกินข้าวนะลูก
มามามากินข้าวกันค่ะ
แม่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดแม่นะ แม่ต้องมีความสุขสิครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันเสร็จ เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กด้วยกันนะแม่ เดี๋ยวผมไปจัดมาให้
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการเองครับ พี่นั่งกินข้าวกับแม่ก่อนดีกว่า
หลายปีมานี้พี่ไม่ค่อยได้กลับมาบ้านเลย พี่ต้องลำบากฝนกับนัทหน่อยนะ
อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่ ก็เราอะเป็นครอบครัวเดียวกันนี่คะ
แม่ครับ ทำไมแม่ดูแปลกๆ แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
อืม อี
แม่คะ หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าพี่หลีเขาอะงานยุ่ง แม่ต้องเข้าใจนะคะ กินข้าวนะคะแม่ พี่ลีกินข้าวเลยค่ะ กับข้าวเย็นหมดแล้ว
ไงเจ้าหวาหวาไม่เจอกันตั้งนาน โตขึ้นเยอะเลยนะ มามามากินข้าวกับลุงมา
หนูไม่กิน หนูไม่อยากกิน
เป็นอะไรครับ มีแต่กับข้าวอร่อยทั้งนั้นเลยนะ
จะเป็นอะไรได้ล่ะพี่ ก็อยากได้โทรศัพท์ใหม่นะสิ พอหนูไม่ซื้อให้ ก็เลยงอแงแบบนี้ไงล่ะ ถ้าไม่อยากกินอ่ะ ก็ออกไปเล่นข้างนอกเลยไปวะวะ
ฝน หลานอยากได้โทรศัพท์ ก็ซื้อให้หลานสิ สังคมสมัยเนี้ยเรียนรู้สิ่งต่างๆจากมือถือทั้งนั้นเลยนะ
ซื้อให้ไม่ได้หรอกพี่ เดี๋ยวเสียนิสัยหมด โทรศัพท์สมัยเนี่ย แพงก็แพง ไม่ใช่ถูกๆเลยนะพี่ สู้เอาเงินที่ซื้อโทรศัพท์อะไปซื้อกับข้าวอร่อยๆให้แม่กินไม่ดีกว่าหรอ
ไม่เป็นไรนะหวาหวา ถ้าหลานอยากได้ เดี๋ยวลุงซื้อให้เองนะ
หนูไม่เอาค่ะ ถ้าลุงจะซื้อให้หนู ลุงไปซื้อของอร่อยๆให้ย่ากินดีกว่าค่ะ ย่าจะได้ไม่ต้องกินข้าวเหนียวเปล่าๆทุกวัน
หวาหวา ทำไมหลานพูดแบบนั้นล่ะ ใครมันจะเอาแต่ข้าวเหนียวเปล่าๆให้ยายกิน
นี่หวาหวา เป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะอย่าพูดไปเรื่อยนะ ถ้าไม่กินอ่ะ ก็ออกไปเล่นข้างนอกเลยไป
นี่ไงคะที่พ่อกับแม่เอาให้ย่ากิน
พี่อย่าไปฟังหลานมันนะ เด็กมันก็พูดไปเรื่อยแหละ ใครเขาจะเอาอาหารแบบนั้นให้แม่กินกัน
ลูก ถ้าลูกไม่อยากกินอ่ะ ก็ออกไปเล่นข้างนอกไป ลุงหลินนะเขาจะกลับมาบ้านที ข้าวนั้นก็ถ้วยข้าวหมา พ่อกับแม่จะเอาให้ย่ากินได้ไง มามามา แม่ครับ เรามาเป่าเค้กกัน
จะเป็นข้าวหมาได้ไงคะบ้านเราไม่ได้เลี้ยงหมาซะหน่อย
นี่แกตายหรือไง ถึงพูดแบบนี้อ่ะ
ย่าคะบอกลุงหลี่เลย ว่าพ่อกับแม่ให้ย่ากินอะไรบ้างในแต่ละวัน
ข้าวหมาก็ต้องให้หมากินสิ จะไม่ให้ย่ากินได้ยังไง แม่คะ แม่บอกพี่ลีไปเลยค่ะ ว่าพวกหนูอะเอาอะไรบ้างให้แม่กินในแต่ละวัน เป็นเด็กเป็นเล็ก ก็หัดพูดโกหกซะละ
ใช่ ใช่ลูก ข้าวหมาก็ต้องเอาให้หมากิน
ย่าคะไหนๆลุงหลีก็กลับมาแล้วทำไมย่ายังไม่พูดความจริงอะคะ
พี่หลี พี่อย่าไปฟังเด็กมันพูดนะ เด็กมันไม่รู้เรื่อง แม่กินดีอยู่ดีขนาดไหน พี่ก็เห็น เราสองคนจะทำแบบนั้นลงคอได้ไง แม่ก็เป็นแม่ผมทั้งคน
นัด พี่เชื่อใจแก แต่พี่ก็เชื่อว่าเด็กไม่โกหกหรอก แม่ครับ แม่ไม่ต้องกลัวนะครับ บอกผมมาเถอะ
ใช่ลูก หลายปีมาเนี่ย นัดกับฝน มันให้แม่กินข้าวเหนียวเปล่าๆ ไม่มีกับข้าวอะไรเลยสักอย่าง
พี่หลี พี่ฟังผมก่อนนะ
หยุด กูไม่ฟังอะไรทั้งนั้น กูไม่อยากเชื่อเลยว่ามึงจะเป็นคนแบบนี้ มึงเป็นถึงลูกแท้ๆของแม่ กูไม่คิดเลยว่ามึงจะกล้าทำกับแม่ได้ลงคอ ฝน ตอนที่ฝนคลอดลูก แม่เองไม่ใช่เหรอ ที่เป็นคนดูแล คอยทำอาหารที่มีประโยชน์ให้ฝน เพราะกลัวฝนจะไม่มีน้ำนมให้ลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แกสองคนตอบแทนแม่แบบนี้เหรอฮะ
ลี อย่าไปว่าน้องมันเลยลูก เนาะลูกสองคนก็เป็นพี่น้องแท้ๆคลานตามกันมานะลูก
แม่อย่ามาห้ามผม ลูกเนรคุณแบบนี้แม่ยังปกป้องมันอีกเหรอ
พี่หลี ผมขอโทษ แม่ครับ ผมผิดไปแล้ว
ใช่ค่ะแม่ พวกเราผิดไปแล้ว แม่ยกโทษให้พวกเรานะคะ
พี่หลี วันนี้ก็วันเกิดแม่ มา เรามากินเค้กกันดีกว่า พี่อย่าได้โมโหไปเลยนะ
ยังมีหน้ามากินเค้กอีกเหรอ ได้ อยากกินมากใช่ไหม เอาไปกิน เอาไปกิน กิน
พี่หลี ผมขอโทษนะพี่
กินกินกิน ไอ้พวกเนรคุณ อายุพวกมึงสองคนอะไม่น้อยแล้วนะ เด็กมันยังคิดได้มากกว่าพวกมึงอีก แล้วอีกอย่าง เงินที่พี่โอนให้แม่ พวกมึงสองคนมาใช้หมดแล้วใช่ไหม
ลุงหลีคะลุงหลีคะ อย่าตีพ่อหนูเลยค่ะถ้าจะตีพ่อหนูก็ตีหนูดีกว่าค่ะ
วันนี้พี่เห็นแก่หลาน พี่เลยไม่เอาเรื่อง หวาครับ จำไว้นะลูก โตมาต้องมีบุญคุณต่อพ่อแม่นะครับ
ค่ะลุง
แม่ครับ ผมขอโทษ ที่ผ่านมาผมไม่ได้อยู่ดูแลแม่ ผมผิดเอง ที่ปล่อยให้แม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ จากนี้ไปแม่มาอยู่กับผมนะครับ ผมจะดูแลแม่เอง แม่ครับ เรากลับบ้านกัน